สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบสองถึงสี่สิบหกนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเมื่อปักธงไม่กลับใจลงไปพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือซึ่งว่าศิลาซึ่งช่างก่อได้ทอดทิ้งเสียยังได้เป็นศิลามุมเอกแล้วการนี้เป็นมาจากพระเจ้าเป็นการมหัศจรรย์ประจักษ์ตาของเราเหตุฉะนั้นเราบอกท่านว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะต้องเอาไปจากท่านยกให้แก่ชนชาติหนึ่งซึ่งกระทำให้ผลเจริญสมกับแผ่นดินนั้นครั้นพวกมหาปุโรหิตกับพวกฟาริสีได้ยินคำเปรียบเหล่านั้นก็อย่างรู้ว่าพระองค์ตรัสเล็งถึงพวกเขาเขาจึงอยากจะจับพระองค์แต่กลัวประชาชนเพราะประชาชนนับถือว่าเป็นผู้เผยพระวจนะพระคัมภีร์ในตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสถึงพระองค์เองว่าพระองค์เป็นศิลามุมเอกซึ่งพระองค์ทรงยกจากพระคัมภีร์สดุดีหนึ่งร้อยสิบแปดข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พระองค์หมายถึงว่าพระองค์เป็นศิลามุมเอก ศิลามุมเอกคืออะไรก็คือหินก้อนแรกที่จะวางไว้ที่มุมและก็สร้างตึกขึ้นมาเริ่มต้นจากหินอันนั้นนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าเสาเอกเสาหลักอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งไม่ได้หมายความว่ามันต้องมีเสาเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่มันเป็นจุดเริ่มต้น พระเยซูคริสต์ทรงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างและพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์คือศิลามุมเอก ในพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะเห็นว่าเมื่อคนเนี่ยนะครับปักธงไม่กลับใจลงไป มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมบางคนไม่ยอมกลับใจคริสเตียนหลายครั้งเหมือนกันครับทำไมคริสเตียนบางคนฟังคำเทศนาก็ไม่ยอมกลับใจอันที่หนึ่งครับเขามองข้ามความจริงข้อสี่สิบสี่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงได้ตรัสบอกว่านะครับในพระคัมภีร์ในบางฉบับก็อธิบายอย่างนี้บอกว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสหมายถึงการทรงสอนและทรงกระทำเป็นเรื่องอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาผู้ปุโรหิตและคนทั่วไป แต่แทนที่เขาจะให้เกียรติพระองค์นะครับ นะเขากลับไม่ให้เกียรติเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงทำนั้นเป็นมาจากพระเจ้า เขาเห็นพระเยซูทำอัศจรรย์ยังไงเขาเห็นพระองค์ทรงสอนยังไงเขารู้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสอนนั้นยอดเยี่ยมสิ่งที่พระองค์ทรงทำยอดเยี่ยมมากแต่เขามองข้ามครับทำไมเขามองข้ามไปดูข้อสี่สิบสามต่อไปที่เขามองข้ามเพราะว่าพวกเขาขาดความเคารพพระองค์จนสุดท้ายเขายุยงคนอื่นให้ต่อสู้พระองค์ด้วย เขาไม่เห็นความสำคัญของพระคุณที่ให้กับเขาพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยกตัวอย่างเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าทำให้เรารู้ว่าคนเหล่านั้นได้รับสิ่งที่ดีๆจากพระเจ้า เขาได้รับปัญญา ในฐานะเป็นพวกปุโรหิตได้รับปุโรหิตต้องเป็นเผ่าเลวีด้วยนะครับพวกเขาได้รับเกียรติจากพระเจ้าแต่พวกเขากลับไม่สนใจเขาหมกมุ่นอยู่กับตัวเองแทนที่จะหมกมุ่นกับงานของพระเจ้านะครับข้อสี่สิบห้าทำให้เราเข้าใจว่าพวกปุโรหิตเนี่ยนะครับพอได้ยินปั๊บรู้ว่าพระองค์ตรัสถึงเขาคิดได้นะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าตรัสถึงเขาแต่เขากลับโกรธพระองค์ถามว่าทำไมเขาโกรธครับเพราะเขาสนใจตัวเองมากเกินไปวันนี้เหมือนกันครับการที่เราหมกมุ่นกับตัวเองมากเกินไปสนใจตัวเองมากเกินไปสนใจความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปเราก็อาจจะ ไม่มีโอกาสกลับใจได้เพราะเราสนใจตัวเองมากเกินไปอันที่หนึ่งมองข้ามความจริงสองหมกมุ่นกับตัวเองมากเกินไปประการที่สามก็คือมุ่งต่อต้านทำไมเขามุ่งต่อต้านพระองค์เพราะเขามีอคติข้อสี่สิบสี่บอกว่าผู้ใดล้มทับศิลาผู้นั้นจะต้องแตกหักไป ถ้าศิลานั้นตกทับผู้ใดจะต้องแหลกละเอียดไป ศิลาที่ถูกใช้ก่อสร้างกลายเป็นศิลาที่จะมาล้มทับพวกเขาเพราะอะไรครับเพราะเขาต่อต้านความจริงเขาอยากจะจับพระองค์นะฮะที่อยากจะจับพระองค์เพราะว่าเขามองข้ามความจริงหมกมุ่นกับตัวเองเขาจึงอยากจะจับพระองค์และขอบคุณพระเจ้าครับเขาปักธงของความอคติลงไป มองข้ามความจริงหมกมุ่นตัวเองและทำให้เขามุ่งต่อต้านบางครั้งเนี่ยนะครับ ในคริสตจักรของพระเจ้าเราก็คือเจอคนประเภทนี้ เป็นคนที่ไม่ยอมกลับใจ เขามองข้ามความจริงในพระวจนะของพระเจ้าจะเตือนยังไงก็ไม่ฟัง เมินนะฮะสิ่งเหล่านี้เพราะมัวหมกมุ่นกับตัวเองแล้วก็ พอมองข้ามความจริงหมกมุ่นกับตัวเองก็จะต่อต้านจนสุดท้ายแค่เอาชนะโดยไม่สนใจว่าพระเจ้าทรงประสงค์สิ่งใดขอพระเจ้าช่วยเราอย่าเป็นเหมือนกับบรรดาพวกปุโรหิตและพวกธรรมจารย์พระเจ้าเมตตาครับ